Save me, save me from myself. I don't wanna be loved. I don't wanna be loved.
วันนี้นะคะแม่มดจะไปเลเซอร์ขน กับนินนะคะ ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวขอคลุมผม อันนี้คือเป็นผ้าคลุมผมจาก Sephora นะทุกคน อันนี้คือยี่ห้อนะคะ คือใช้ตั้งแต่ตอนสมัยผมยาว ตอนผมสั้นก็ใช้ คือมันดีมาก เวลาเราใช้ใช่ไหมมันจะมีกระดุมตรงเนี้ยทุกคน เราก็ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีความแบบพัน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 นะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบยางอยู่ตรงนี้ เอาขึ้นไปเกาะตัวกระดุมข้างหลัง ก็คือแบบดีมาก จริงๆ คืออันนี้มันมีตามขายตามไดซงไดโซแหละเขาเรียกอะไรฟังก์ชันก็คือแบบนี้เลย แต่ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าตัวผ้าขนหนูของเขาสามารถทำให้ผมแห้งเร็วได้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลองมาร์กหน้าด้วยอันนี้เพิ่งดู vlog ของนินไป คือนินก็ใช้เหมือนกัน อันนี้คือแม่มดเพิ่งซื้อมาเมื่อวานก่อนที่ Sephora เพราะว่ามันลด 50% 1 ซองมี 14 แผ่นนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเป็นมาร์คที่สำหรับมาร์กหน้าก่อนแต่งหน้าโดยเฉพาะ เพราะว่ามันใช้เวลาแค่ 1 นาทีนะทุกคน ปกติมาร์กเราจะใช้เวลาประมาณ 10-15 20 นาทีใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นแบบเป็นมาร์ก1นาทีนะคะทำไมฉันรู้สึกว่ามาร์กมันเล็กกว่าหน้า คือปกติตามกรอบหน้าแบบเนี้ยแม่มดก็คือจะต้องได้เก็บนะคะ แต่อันนี้ก็คือแบบตึงเป๊ะพอดีไม่ได้เก็บเลยบางหอยมดก็คือเกือบไม่พอ จริงๆมันก็คือไม่พอเนี่ยทุกคน <laughs> แต่ก็แบบโอเค แต่งหน้าแบบรีบๆเสร็จแล้วหนึ่งนะคะ มดก็จะใช้ oil ตัวนี้ก่อนที่จะไปเป่าผมแห้งแล้วตัวนี้ของ k e r e s t a s นะคะ เหมือนเดิม oil ตัวนี้ดีมากทุกคนปกติแม่มดจะใช้ อันนี้ถ้าเทียบกับตัวใหม่ที่ได้มาคืออันนี้มีความเหนียวมาก คือใส่ตอนผมแห้งไม่ได้ผมจะมัน อันนี้คือใส่ตอนผมแห้งได้ ใส่ตอนผมเปียกได้เพราะว่าเนื้อ oil มันแบบมีความ light มากนะคะ เนี่ยทุกคนคือแบบมันแทบจะเป็นเขาเรียกอะไรอะน้ำอยู่แล้วอะ แล้วแบบพอลูบคือแบบเหมือนลูบ oil ที่แบบ oil ทาผิวตัวบางๆอะ แต่อันเนี้ยจะมีความเหนียวแล้วก็หนักกว่านะคะ ตัวนี้ ตอนนี้ก็คือไม่ได้ใช้แล้วยังเต็มอยู่เลยนะคะ เปลี่ยนมารักตัวนี้แทน ตัวนี้ดีมาก ใส่ตอนผมแห้งก็ได้ด้วยแบบบางทีแบบผมชี้ฟูระหว่างวันอะไรเงี้ย ก็ลูบๆแล้วมันก็จะไม่มันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปไดร์ผมกันนะคะ ไผมเสร็จแล้วนะคะทุกคนมดก็อันนี้ก็คือจริงๆมดโอเคแล้วแหละก็คือไม่ได้ถือว่าชี้ฟูเท่าไหร่แต่ว่ารีวิว oil ตัวนี้ให้ดูว่าเราใส่ตอนผมแห้งนะคะ มันไม่มันเลย เวลาใส่แค่ปลายผมนะคะอย่าไปใส่ตรงโคนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะฟีบเรียบร้อยเห็นไหมผมก็จะมีความแบบขึ้นเงาขึ้นนะคะเห็นปะก่อนจะออกไปข้างนอกนะคะตอนนี้ก็คือแบบว่าโล่งโจ้งอยู่วันนี้เราได้แป๊บนึงหาถุงก่อนแบรนด์อะไรวะแบรนด์นี้เดี๋ยวขึ้น IG ไว้ให้นะคะมันเป็นแบรนด์ที่ไม่มีกาวค่ะทุกคนคือเนี่ยมันไม่มีกาวนะคะมันเป็นแบบสูญญากาศแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะดีไหมวันนี้เราก็เลยลองเนี่ยทุกคน มันเป็นแบบสูญญากาศอะ ไม่มีกาวนะคะแบบสูญญากาศจริงเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ work นะทุกคนจะดีมากเพราะปกติแบบว่าเราแกะออกอันที่มันมีกาวใช่ไหมมันก็จะมีความแบบว่า <laughs> มีความแบบเหนียวนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นเดรสแบบโค้งซึ่งไม่ได้ช่วยโอบอุ้มเขาให้รัดติ้วถ้าเขาเอาอยู่ฉันจะซื้อมาตุน
Save me, save me from myself. I don't wanna be loved. I don't wanna be loved. Save me, save me from myself. I don't wanna be loved. I don't wanna be
อยู่ดีก็บอกว่าอยากได้สครับตามหาเรื่องซื้อดีกว่าได้เหรอวะหาเรื่องเสียเงินได้เหรอวะ
หาเรื่อง ไม่คือก่อนหน้านี้ใช้ผงถั่วปานะใช่ป่ะขัดหน้าแล้วอีผงถั่วมันหมดอายุไปแล้วแล้วมันหาซื้อยากในเซเว่นไม่มีต้องกดสั่ง Shopee แต่ตอนนี้อยู่หน้า
เอา ไป
The Face Shop แล้ว ไปเรื่อย
ไปเรื่อย
มึง ฮันนี่แอมโฮมหนึ่ง
วันก่อนลง IG Story ไปนะคะเกี่ยวกับมาสคาร่าที่ล้างออกง่ายแล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำมาสคาร่าของ Essence แม่มดอยู่ที่เคาน์เตอร์ Essence เขาบอกว่าตัวนี้นะคะใช้ปัดมาสคาร่าเป็นแบบใสๆเป็นตัวที่ล้างมาสคาร่าแต่เป็นมาในรูปแบบมาสคาร่าปัดแล้วก็รอแบบหนึ่งแล้วก็ล้างออกลองดูขออนุญาตรีวิวสีเล็บนะคะเพราะว่าทุกคนถามกันมาเยอะมากทั้งใน IG Story แล้วก็ในคลิปนะคะอันนี้มันเป็นลายกระนะทุกคนเหมือนลายแว่นตาแม่มดทำที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีนะคะก็คือราคา 1,500 บาทปกติราคาทำก็คือ 1,000 บาทแต่ว่ามีค่าช่างอาร์ต500คือเขาทำแบบละเอียดมากคือแม่มดเนี่ยเจอใน IG มานะคะมันเป็นแบบเหมือนลายกระแว่นตาเราอะแล้วมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันแบบมันเก๋ดีจังมันมีความแบบน้ำตาลดำเหลืองเป็นเล็บดูแบบธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเรียบๆแต่ก็อ้าวไม่เรียบนะอะไรเงี้ยตอนทำคือเขาลงสีเหลืองเขาก็ลงสีส้มผสมกันให้มันออกมาเป็นเบสตัวสีแบบส้มๆแล้วก็ลงสีน้ำตาลแล้วก็ลงสีดำแบบทำละลุงละลายอะไรก็ไม่รู้แบบคือดีมากอะทุกคนก็คือแบบชอบมากนะคะทั้งชีวิตที่ทำเล็บมาอันเนี้ยคือชอบที่สุดเลยในชีวิตจริงๆก็คือจ่าย 1,500 ก็สวยดีจะหยิบจับอะไรก็รู้สึกแบบ happy ไปหมดหยิบแก้วชาหยิบแก้วสมูทตี้ขยี้ตาแคะหูทุกอย่างก็คือแบบ happy เสื้อผ้าแม่มดเยอะมากแล้วปกติแล้วก็คือแบบว่าแม่มดจะลงใน Instagram นะคะเป็นขายของมือสองหอยมดเองนี่แหละส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้าก็คือทำมานานแล้วประมาณ2ปีแล้วก็เดี๋ยวขึ้น IG ไว้ให้ IG ชื่อแม่มดสไตล์นะคะก็ลงประมาณเดือนละครั้งทุกคนก็ไปช็อปกันได้ทีนี้ครั้งสุดท้ายที่แบบย้ายห้องใช่ไหมเราก็แบบถ่ายรูปไม่ไหวเพราะว่าพอเราย้ายห้องเราก็มีการเคลียร์ของพอเราเคลียร์ของแล้วอะเราก็เห็นว่าเสื้อผ้ามันเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวทำกล่องสุ่มดีกว่าทุกคนก็แนะนำให้
Time to push the plate, cash out. I only play to win.
เราก็เลยคิดว่าแบบทำกล่องสุ่มสนุกสนุกดีกว่านะคะก็เลยแบบแพ็คกล่องสุ่มไว้นะคะซึ่งกล่องสุ่มมันก็เปิดโหวตใน IG นะคะว่าแบบว่าทุกคนน่ะอยากให้แบบทำกล่องสุ่มราคาเท่าไหร่ก็คือส่วนใหญ่นะคะประมาณ 80% นะคะก็คือบอกให้ทำกล่องละ999 บาทหรือบางคนก็บอกว่าบอกให้ทำแบบ 1,000 ถึง 1,500 อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันรู้สึกว่าแบบ1,500 อะไรเงี้ยมันแบบมันเยอะไปในกล่องจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูคร่าวๆว่าแบบในกล่องสุ่มที่มดทำอ่ะจะเป็นประมาณไหนนะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ไป follow IG ไว้นะคะเดี๋ยวมดก็จะทำกล่องสุ่มเร็วๆนี้แหละประมาณสิ้นเดือนนะคะให้ทุกคนได้แบบเงินเดือนออกแล้วก็แบบว่าให้รางวัลตัวเองด้วยการช้อปปิ้งซึ่งเป็นการช้อปปิ้งแบบลุ้นเหมือนแบบเหมือนซื้อหวยอะอยากรู้ว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะที่มดสั่งซื้อมานะคะแล้วก็ข้างในเปิดขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือแม่มดก็มีความแบบมีการ์ดนิดนึงพอเก๋ๆแล้วก็ข้างในก็จะห่อเป็นกระดาษแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีถุงผ้าอยู่ข้างในนะคะอันนี้คือถุงผ้าที่อยู่ข้างในก็คือเป็นถุงผ้าสีขาวนะคะเขาเรียกว่าถุงผ้าหรือเปล่าไม่รู้เราเสื้อผ้ามันก็จะแบบห่อเป็นโบไว้ให้แบบนี้นะคะ 1,000 บาทก็คือจะได้ประมาณ 4-5 ตัวก็ตกประมาณแบบตัวแล้วแบบ200ประมาณนั้นนะคะก็คือสุ่มเอานะคะบางถุงก็อาจจะได้เป็น6ตัวไม่แน่ใจเหมือนกันก็จะแบบเป็นโบน่ารักแบบนี้นะทุกคนแล้วก็มันก็จะมีแบบของให้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือเป็นแบบใส่เข้าไปให้ด้วยนะคะก็คือของไอเนี้ยก็คือลุ้นเอาว่าเป็นแบบไหนของแถมก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าเป็นแบบไหนแล้วก็มีการ์ดให้แบบนี้นะคะน่ารักก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเสื้อผ้าของมดก็คือจะมีหลายสไตล์มากก็จะมีแบบบางถุงก็อาจจะแบบมีชุดว่ายน้ำมี top มีเดรสมีกางเกงมี กระโปรงอะไรเงี้ยก็คือมันเยอะมากสไตล์ส่วนใหญ่ของมดก็คือจะเป็นสไตล์แบบก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็จะมีแบบ street บ้าง casual บ้างมีแบบ working woman บ้างบางทีอะไรเงี้ยก็ลองลุ้นดูแล้วกันว่าเป็นยังไงส่วนสัดส่วนนะคะหอยมดจะเป็นแบบ สัดส่วนที่แบบปนอยู่ระหว่าง XS ถึง M อ่ะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะใส่ประมาณไซส์ S นะคะแล้วแต่บางตัวแบบอยากใส่เข้ารูปบางตัวอยากใส่โคร่งๆหน่อยก็จะเป็นไซส์ M สัดส่วนมดจะอยู่ที่ 32 24 34 35 ประมาณนี้นะคะ ส่วนสูงอยู่ที่ 155 นะคะ ส่วนแบบว่ากติกาต่างๆว่าแบบว่าสั่งซื้อยังไงโอนยังไง เดี๋ยวเราไปเจอกันใน IG ก็ให้ทุกคนไป follow ไว้แล้วกันนะคะ
Save me, save me from myself. I don't wanna be loved. I don't wanna be loved. Save me, save me from myself. I don't wanna be loved. I don't wanna be loved. Save me, save me from myself. I don't wanna be loved. I don't wanna be loved.
David Sony Music.